กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียนะคะกำลังจะออกคำสั่งห้ามค้าขายเนื้อสุนัขกับเนื้อแมวค่ะเพื่อที่จะไม่ไปเพิ่มความเสี่ยงโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียนะคะก็เตรียมที่จะออกคำสั่งห้ามค้าขายเนื้อสุนัขและแมวทั่วเมืองหลวงของประเทศเพื่อควบคุมความเสี่ยงการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าและหวังยกระดับมาตรฐานสวัสดิภาพสัตว์ซึ่งก็สามารถเรียกเสียงชมจากองค์กรพิทักษ์สัตว์นะคะแต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ประกอบการบางส่วนที่มองว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและวัฒนธรรมความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังมีรายงานว่าสุนัขอย่างน้อย 9,000 ตัวถูกฆ่าเพื่อบริโภคในกรุงจาการ์ตาเป็นประจำทุกเดือนและตอนนี้ก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่จัดทำร่างคำสั่งห้ามค้าขายเนื้อสุนัขและแมวคาดว่าจะแล้วเสร็จใน 1 เดือนคำสั่งห้ามนี้ยังมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนโครงการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและตอกย้ำพันธสัญญาของเมืองต่อการดูแลสวัสดิภาพสัตว์ปัจจุบันจาการ์ตาเป็นหนึ่งในไม่กี่จังหวัดของประเทศที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าด้วยความสำเร็จจากการฉีดวัคซีนพื้นฐานเป็นวงกว้าง การฆ่าและบริโภคเนื้อสุนัขและแมวยังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะเนื่องจากไม่ได้ถูกจัดให้เป็นปศุสัตว์ตามกฎหมายจึงไม่ได้มีข้อห้ามตามกฎหมายโดยตรงส่งผลทำให้การบริโภคเนื้อสุนัขและแมวยังคงแพร่หลายโดยเฉพาะในชุมชนที่ถือเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีท้องถิ่นหรือมองว่าเป็นแหล่งโปรตีนราคาถูก สัตวแพทย์ให้ข้อมูลว่า ความเสี่ยงของโรคพิษสุนัขบ้ามักจะเกิดจากการสัมผัสน้ำลายหรือเลือดของสัตว์ติดเชื้อระหว่างขั้นตอนการฆ่ามากกว่าการบริโภคโดยตรงทั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีการบังคับใช้จริงนะคะก็จะทำให้จาการ์ตากลายเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่แห่งแรกของอินโดนีเซียที่ออกกฎห้ามการค้าขายเนื้อสุนัขและแมวอย่างเป็นทางการค่ะ